สวัสดีเด้อจ้า เอื้อยตุ๊กตาพาฝันค่ะ มาค่ะ คลิปนี้เอื้อยก็จะพามา อันนี้บ่ค่ะ มาค่ะ มาดื่มกาแฟดำกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันเนาะค่ะเนาะ ดื่มกาแฟดำกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอื้อยค่ะ ภาษาญ้อบ้านเอื้อยเพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันเด้อจ้า พาฮ้องแล้วเด้อค่ะ ฮ้องแบบม่วนๆ เนาะค่ะเนาะ มา ฮูบกาแฟดำนำเอื้อย มีแฮงค่ะ มา มากินกาแฟดำกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน แล้วกับอันนี้บ่ค่ะ เบิ่ง เอื้อยก็เพิ่งเข้าเฮียนมา จากไปซื้ออันขนมปังเนาะค่ะเนาะ ขนมปังก็เลยไปซื้ออันนี้มานำจ้า นี่จ้า มันเอิ้นต้มปุส นี่ขนมมัน ขนมคนที่เมืองเอื้อยอยู่นี่เพิ่นชอบกินค่ะ อันนี้ ต้มปุส ต้มปุสอะ เอื้อยซื้อมาอันนี้ค่ะ อันนี้สามอัน สามชิ้น ชิ้นละเหรียญนะคะ ชิ้นละเหรียญก็ตกเป็นเงินบ้านเฮาก็เท่าเหรอ อันชิ้นละเหรียญก็ 30 กว่าบาทเนาะค่ะ 33 34 บาทเนาะ ชิ้นหนึ่งนี่ค่ะ มา กินบ่ค่ะ บัดนี้ก็ได้ กินกับพี่กาแฟดำนี่บ่ ฝนก็ยังตกอยู่เด้อค่ะ ฝนก็ยังตกรินอยู่ แต่คิดเอื้อยว่ามันบ่ค่อยหนาว ทีแรกนึกว่าเพิ่นน่ะหนาวเด้ล่ะ แต่ว่าเฮาก็ใส่เสื้อหนาๆ เนาะค่ะเนาะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันบ่ค่อยหนาวซี้นะ ดอกไม้เอื้อยน่ะตกแล้วนี่ค่ะ เบิ่ง เสียบก็เพื่อความสวยงามเนาะค่ะ เสียบดอกไม้ก็ครับ ซะมันมืด แล้วก็มันเป็น โทษจ้ะ อากาศมันมืดๆ ฟ้าก็เป็นสีขาว สีเทาๆ อะนะคะ มืดมื้อใส่ซื่อบ่มื้อนี้ อันนี้ก็น่ะเสิร์ฟตู้เย็นไว้เฮออันแฟนเอ้ยล่ะค่ะ เพราะเพิ่นมามื้อแลง เพิ่นมาแต่อันเหลือกะ มา วันนี้ก็มากินนำกันบ่คะ เท่านี้บ่เนาะค่ะเนาะ กินกาแฟแล้วก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นแด่ค่ะ นี่จ้า เฮ็ดสดๆ เลยค่ะ แซ่บๆ คนก็ซื้อดีดีอะ คนซื้อดีอยู่ค่ะ มันกินง่าย ไส้เพิ่นเสิร์ฟค่ะนี่ก็ มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ หอมๆ ค่ะ หอมปากเนาะค่ะเนาะ อันขนมหวานเนาะค่ะ ก็บ่ติเนาะ แซ่บๆ ค่ะ เฮ็ดสดๆ ทำสดๆ เนาะค่ะเนาะ มันแซ่บ อันนี้ก็ไส้เพิ่นค่ะ เบิ่ง ไส้เพิ่นก็ออกเป็นสีสีนั้น กล้องคือมืดแท้ซั่น กล้องอัน นี่ค่ะ แซ่บค่ะ อันเหิงๆ ก็กินก็แซ่บไปอีกแบบค่ะ มีความสุขเนาะค่ะเนาะ ขนมหวานเนาะ เอ้า เอื้อยก็สิกินต่อบัดนี้ค่ะ อันแบบอัน พอดีไปจ่ายอันซื้อขนมปัง ขนมปังเอื้อยก็ซื้อมา เอื้อยก็ยังนำไปเก็บค่ะ เบิ่ง คันมีเวลาเอื้อยจั่งอันถ่ายลงคลิปให้เบิ่งนะคะเนาะ แบบม่วนๆ เนาะค่ะเนาะ สไตล์เอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า